อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้านกัลยศิลป์แล้วนะครับวันนี้ได้มาหนึ่งถุงใหญ่เลยลูกพี่ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะสำหรับโหมาหลากหลายมากนะครับหลากหลายจริงๆนะ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้น้องทีนะครับผมนะ อ่ะ อันนี้ อันนี้เป็นอายุวัฒนมงคลทั้งหมดเลยในถุงนี้นะเดี๋ยวเอา ที่ไม่ใช่อายุวัฒนมงคลก่อนละกันเนาะอ่ะมา นี่เหรียญเสื้อเกราะรู้พี่ <laughs> อันนี้คือเป็นเหรียญแจกในพิธีปลุกเสกเอ่ออายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ด ปีของหลวงปู่ศิลานะครับ ก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะพหูรมานนะแต่ว่าเป็นมาในแบบ เสื้อเกราะนะลูกพี่ อันนี้เลขหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ นี่ที่ระลึกเห็นไหมเขาตอบว่าที่ระลึก ก็คือเขาแจก นี่แหละงานปลุกเสกอะเนาะแล้วก็ เอ่อรู้สึกว่าจะถวายหลวงปู่ไว้สัก เท่าไหร่อะ ห้าพัน องค์หรือ สามพัน องค์นี่แหละเอาไว้ให้หลวงปู่เอาไว้แจกเองอะไรเงี้ยนะ เผื่อแบบเวลาหลวงปู่ไปงานไหนอะไรเงี้ย อืม อันนี้คือของ ของแจกของของใครอะ เอ่อทับทิมวรานะครับของคุณทับทิมวรานะ เนี่ย ราคา ถูกกว่าพหูรมานประมาณครึ่งหนึ่งนะลูกพี่หนึ่งสามศูนย์สอง เอ่อหนูเปิดเอาไว้อยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับมีทั้งหมดสามองค์ นะ เลขอะไร หนึ่ง สามเจ็ดห้านะครับ นี่ หนูมีเท่านี้ สามองค์ถ้วนด้านหน้าเป็นพหูรมานด้านหลังเป็น เอ่อยันนะเหมือนเหรียญเหมือนหลังเหรียญพหูรมานเลย นะครับนี่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับก็ชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นนะลูกพี่นะ มีสามหน่วยนะเหรียญเหรียญจะเล็กๆนะลูกพี่นะอ่ะเดี๋ยวเทียบให้ดู กับพหูรมานที่ทพสองสร้างนะครับเนาะ นี่ ไหมจะต่างกันอยู่ เยอะอยู่นะ อืมอ่ะใครชอบก็ลุยนะลูกพี่มีทั้งหมดสามองค์ถ้วน นะครับอ่ะต่อไป เป็นเหรียญพหูรมานเลยแล้วกันเนาะเพราะว่า เอ่อเหลือสององค์นะครับนี่ เหลือสององค์องค์ออกออกเขียวน้ำเงินกับองค์ออกแดงชมพูนะ อ่ะดูทีละองค์เนาะ อ่ะองค์นี้ออกเขียวน้ำเงินนะครับไม่ได้ ลุ้งจ๋าขนาดนั้นแต่ก็เอ่อตรงหนุมานก็ลุ้งอยู่ นะลูกพี่นะ ถ้าลมเข้าขออภัยนะพี่พอดีโอ้โหลมแรงมาก ที่บ้าน หนึ่งหกเก้าเก้าสองนะครับ นี่ เนี่ยของแท้นะลูกพี่เส้นเสี้ยนสวยงามนะ นี่ เส้นเสี้ยน เส้นเสี้ยน นะครับ ส่วนอีกองค์หนึ่งจะเป็นออกแดงชมพูนะ เหมือนจะ เหมือนจะคนละบล็อกกับองค์เมื่อกี้นะ นะ องค์นี้ไม่รู้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร มันจะมีบล็อกทองคำบล็อกอะไรเงี้ย แต่ แต่ที่แน่ๆเนี่ย เส้นเสี้ยนน่ะ ตรงเหมือนกันแต่ว่าเส้นเสี้ยน เอ่อ หลักๆอ่ะ จะคนละอันกับเมื่อกี้นะครับ อืม เนี่ย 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 ก็เนี่ย พยายามดูอยู่ตรงเลขสองเส้นเสี้ยนใหญ่ๆหน่อย หนาๆอะไรเงี้ย อืม ก็เลยเริ่มจะแยกออกได้ประมาณสามบล็อกแล้วตอนนี้ นะ อืม ก็ค่อยๆดูกันไปนะลูกพี่ มีทั้งหมดสี่บล็อกเนาะ <laughs> ตอนนี้แยกแน่ๆได้แล้วสอง สามกับสี่นี่ยังไม่ชัวร์นะ ยังหา หา หาตำหนิร่วมกันอยู่นะครับ อ่ะ เหลือสององค์นะครับ เอ่อ องค์ เอาไปองค์ละเท่ากันเลยแล้วกัน สามพันสองร้อย นะครับ เอาไปเท่ากันเลย เออ ต่อไป โห คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ เพราะว่ามีอายุวัฒนมงคลอีกนะครับ มีพิทักษ์ไทยเข้ามานะครับ สององค์นะ สำหรับใครที่ เอ่อ ชอบนะฮะ อันนี้ชื่อดีนะ เหรียญพิทักษ์ไทย อันนี้ก็แม่ทัพภาคสองก็สร้างเหมือนกันนะครับ นะ ทองแดงผิวลุ้งนะครับ นี่ อันนี้เป็นซีนเดิมนะฮะ เผื่อใครเอาไปลุ้นเลขโค้ดเองนะครับ เอ่อ องค์ละพันหกเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีคนถามหาขุนแผนเนี่ย ยอดขุนพลอ่ะ ก็เลยงงเหมือนกันว่า เออ เขาไปเอาอะไร เขาเรียกว่าอะไรอะ กระแสมันมาจากไหนไม่รู้อะ หนูก็เลยหาให้ลูกค้าแล้วก็หาติดมาไว้ด้วยหนึ่งองค์ หาลูกค้าไปแล้วหนึ่งองค์นะครับ อืม ไม่รู้เหมือนกัน กระแสมาจากใดนะ อ่ะ เป็นขุนแผนเนี่ย รุ่นเนี้ย รวยโกดล้านเนี่ย ขุนแผนมหาเสน่ห์ เอ่อ ยอดขุนพลนะครับ นี่ ตอก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ฝังตะกรุดเงินตรงนี้นะครับ เลขโค้ด เก้าสี่สอง องค์นี้เปิดไว้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อืม ฝังตะกรุดเงินด้วยนะ อืม นี่ อันนี้หาติดเอามาไว้ เหมือนแบบมีคนถามหาหลายคนละ อ่ะ ลองดูนะลูกพี่นะ ไม่รู้เหมือนกัน มาจากไหนนะ ลูกพี่ถ้าใครรู้ว่าทำไมเขาช่วงนี้เขาหารุ่นนี้กันก็บอกที เผื่อหนูจะได้ไปหามาเพิ่ม <laughs> เดี๋ยวตกรถ อ่ะ หมด อ่ะ ต่อไป อึ๊บ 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 โอเค มาเพียบเลย แต่ว่าเดี๋ยวจะแกะให้ดูแค่แบบอย่างละหนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยนะ เพราะว่ามีมาเยอะพอสมควรเลยนะครับ อ่าฮะ เรียงแป๊บหนึ่งนะ โอเค ก็คือ เป็นเหรียญ เอ่อ ฉลองอายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ด ปีนะครับ แล้วก็ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพิมพ์ไหนจะมานะ ก็ ก็เก็บไว้ที่เราชอบเนาะ นี่ อืม ลูกพี่ก็ลองดูจากคลิปนี้แล้วกันว่าพี่ชอบอันไหน เดี๋ยวหนูจะแกะ เอ่อ เนื้อล่างๆให้ดูนะครับ โอเค เริ่มจาก เอ่อ เริ่มจากพระผงก่อน อันนี้เป็นเหรียญหล่อนะ อุดว่านตะกรุดเงิน อันนี้เป็นเนื้อผง อ๋อ แล้วก็ราคา ราคาหนูก็จำไม่ได้เลย เพราะว่าพระเพิ่งมา เอาจริงๆหนูจองไว้ตั้งแต่เดือนนู้นน่ะ เมษาจนลืม อืม ลืมเลยนะครับ แล้วก็ราคาได้มาเท่าไหร่หนูก็ลืมนะ เพราะนั้นลูกพี่ทักมาได้เลย บวกไม่แพงลูกพี่ ส่วนใหญ่อะที่จะแพงก็คือทองแดงนะ อืม ส่วนใหญ่จะแพงทองแดง เพราะว่าทองแดงแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ แกะได้ง่ายอะเนาะ อืม อันนี้หนูพยายามจะเอาติ๊กเกอร์เดิมมาติดนะ แต่แบบมันก็ติดได้เท่านี้ลูกพี่ <laughs> อ่ะ ชึบ นี่สำหรับพระผงนะครับ รู้สึกพระผงนี่จะไม่ค่อยแพงนะ อืม จะถูกสุดในบรรดาเนี้ย ในบรรดาเหรียญนะเนาะ อ่ะ โอ้โห โอ้ โอ้ ลมแรง อันนี้พระผงนะครับ เหรียญฉลองอายุวัฒนมงคล อ้อ แล้วก็น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายของปีนี้นะ ที่ออก เขาเรียกว่าเหรียญที่มีหน้าหลวงปู่ออกตรงวาระ แล้วก็ออกที่ เอ่อ ธรรมอุทยานนะ ปีนี้น่าจะเป็นรุ่นนี้รุ่นสุดท้าย เพราะว่าธรรมอุทยานเนี่ยตอนนี้ไม่ใช่ ไม่ได้ใช้ชื่อธรรมอุทยานแล้วนะ ก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อวัด เอ่อ ปิติธรรม ใช่ไหม ถ้าผิดขออภัยนะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นชื่อวัดแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นธรรมอุทยานแล้วนะ ซึ่งรุ่นนี้น่าจะใช้คำว่าธรรมอุทยานเป็น น่าจะรุ่นสุดท้ายที่มีหน้าหลวงปู่อยู่บนเหรียญนะ ถ้าพี่ลองสังเกตดูวาระอื่นอาจจะเป็น ส่วนใหญ่จะเป็นพวกของขลังเนาะ เช่นพหูรมานอย่างเงี้ย ก็จะมีแต่พหูรมานใช่ไหม ไม่มีหน้าหลวงปู่แบบนั้นนะ อืม อู้ อู้มีเกศาด้วยหลวง มีเกศาหลวงปู่ด้วย โอเค แล้วก็หอมมากเลยพี่ อันนี้ หอมแบบ หอมตีขึ้นมาเลย อันนี้จะเป็นพระผงเนาะ อันนี้มีเลขโค้ด สองห้าเก้าศูนย์ ราคาไม่แพงนะลูกพี่ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่หนูจำไม่ได้เฉยๆ ราคาไม่แพงนะครับ พระผงอะนะ อืม โอเค พระผงราคาไม่แพง หน้าตาเป็นแบบนี้นะ อ่า ให้ลูกพี่ดู เผื่อแบบชอบนะ หนูมีแค่นี้แหละ มีพระผงองค์นี้ แล้วก็เป็นอีกอันนึงเป็นเหรียญหล่อ อึ๊บ นี่ องค์นี้เป็นเหรียญนะ อันนี้เป็นพระผง นี่เป็นเหรียญหล่อนะครับ เนี่ย มหาชนมวลสารอุดว่านตระกูลกัน เอ่อ ราคาจำไม่ได้จริงๆ ลูกพี่ทักมาเลย หนูแบ่งได้ทุกราคา นะ ต่อไป ชึบ เอาเหรียญมังกรแล้วกัน เหรียญ เอ่อ เหรียญมังกรคู่ มังกรคู่นี่มีทั้งหมด ห้าเนื้อเลยนะ แต่เดี๋ยวจะแกะทีละองค์เนาะ เออ ทำไมเขาไม่ติดเนื้อเอาไว้บนนี้เนาะ ต้องมาคอยแกะเนี่ย มันลำบากอยู่นะ ใช่ไหม สมมุติ ในอนาคตแบบไอเนี่ย มันก็จะลืมไงว่าเราได้เนื้ออะไรมา แต่พวกทองแดงอะไรเงี้ยยังแยกออกแหละ แต่ถ้าเป็นนวะหรืออะไรที่ออกผิวดำเงี้ย จะแยกลำบากอยู่นะ อ่ะ ไป อุ้ย องค์นี้ติดติ๊กเกอร์ได้ โอเค ชูบ ชัว โอ้โห อู้ เหรียญมังกร นี่ ทรงมังกรคู่นะครับผม นะ โอ้โห เหรียญสวยมากลูกพี่ นะครับ จมูกสวย ผิวสวย นะ นี่ โอ้โห ผิวลุ้งสวยงาม นะครับ เอ่อ เลขโค้ด หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง แล้วพี่ เลขโค้ดก็สวยอีก นี่นะ เนี่ย ธรรมอุทยานนี่คือจะเป็นรุ่นสุดท้ายที่ตอกแบบนี้ละ นะฮะ เพราะว่าปีหน้าก็จะเป็น เป็นชื่อวัดแล้ว ตอนนี้คือที่ธรรมอุทยานเป็นเปลี่ยนเป็นชื่อวัดแล้วนะครับ รู้สึกว่าด้านหลังของลงยาเนี่ย ก็คืออันนี้รู้สึกจะพันกว่าบาทมั้ง อันนี้นะ ทองแดงอะ แต่จำไม่ได้จริงๆว่าพันเท่าไหร่นะครับ อ๋อ เขาไม่มี ตะกี้ เขาเรียกว่าอะไร ไม่มี เอ๊ะ ไม่มีโฟมใช่ไหมเมื่อกี้ หรือว่าผม หรือว่าปลิวไปละ อ่ะไม่เป็นไร เนี่ย ฝาบาทลงยาแดงขอบเงิน แล้วก็ ฝาบาทลงยาแดงขอบนวะ แล้วก็เนื้อเงินลงยาแดง แล้วก็เนื้อเงินลงยาน้ำเงินนะครับ เนี่ย อันนี้รู้สึกว่าผิวด้านหลังจะมีโรยมวลสารนะ เออ ได้ไปบางคนก็คิดว่าเป็นตำหนิไม่ใช่นะลูกพี่ ด้านหลังรู้สึกจะมีมวลโรยมวลสารด้วยนะ แต่ทองแดงเมื่อกี้ไม่มีนะ แต่ที่หนูเห็นประมูลน่ะ รู้สึกจะเป็นด้านหลังเกือบทุกเหรียญเลยนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาไปซีนเดิมก่อน ถ้าซีนเดิมไม่ออกเดี๋ยวแกะให้ดูหมดเลยลูกพี่ สวยงามทั้งหมดเลยเนี่ย ลงยาหมดเลย เนี่ย ลงยาหมดเลย นะ เนี่ย ฝาบาทลงยาแดง ฝาบาทลงยาแดงเหมือนกัน แต่ขอบนวะขอบเงิน แล้วก็เนื้อเงิน ลงยาแดง ลงยาน้ำเงินนะครับ อันนี้เป็นเหรียญมังกรคู่นะ อันนี้คือให้แกะให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะฮะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน แต่ถ้าเดี๋ยวไม่ออกเดี๋ยวนั่งแกะหมดอะลูกพี่ ถ้าไม่ออกเดี๋ยวนั่งแกะทุกเนื้อเลยนะครับ ต่อไป อ๋อ ไม่มีโฟม โอเค ต่อไปเป็นย้อนยุคทรงเหมือนเหรียญรุ่นแรกนะครับ เหมือนเหรียญรุ่นแรกที่ออกวัดธาตุประทับที่แพงๆ ตอนนี้หลักแสนหลักหลายๆแสนอะทองแดงอะ อันนี้เป็นย้อนยุคเนาะ อันนี้ เป็นทองแดงผิวไฟนะครับ รู้สึกจะมีให้ลุ้นทองแดงผิวรุ้งนะ กับทองแดงผิวไฟ สองหนึ่งห้าเจ็ด นะครับ นี่ด้านหลัง ฉลองอายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ด ปี ด้านหลังเป็นยันเนาะ เป็นลายเซ็น ตอกธรรมอุทยานนะ แล้วก็ เอ่อ วันเกิดหลวงปู่เนาะ สิบสี่ ตุลา จริงๆอ่ะ เหมือนเขาจะให้ออกที่วันเกิดหลวงปู่เลย แต่บางคนก็บอกว่า เอ่อ แบบพิธีอะไรอย่างเงี้ย ดีอะไรเงี้ย หลวงปู่ก็เลยให้มาเสกแล้วก็ออกเลยนะครับ อ่ะ นี่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ มีซีนเดิมให้ลุ้น มีเนื้อนวะโบราณเถื่อนลงยาแดงนี้ก็สวยนะ เออ ใครอยากได้รูปตัวอย่างผมมีใบรายการให้นะฮะ ทักมาขอรูปตัวอย่างได้ พอดีแบบ ว่าแบบไอ้เนื้อเนี้ยหน้าตาแบบไหนนึกไม่ออกอะไรเงี้ย อืม บอก อันนี้เนื้อเงินลงยาแดงนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อเงินเพียวนะครับ แล้วก็เนื้อเงินสามกษัตริย์นะครับ นี่จะเป็นพิมพ์นี้หมดเลยนะ พิมพ์รูปไข่แบบนี้นะ แต่ละองค์ก็จะต่างกันไปนะครับ โอเค อันนี้ก็หลักพันกว่าบาทถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ต่อไปเป็นเหรียญยืนนะครับ สงสัยเอ้ย ลืม ลืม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  ลืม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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อ เขาจะบอกว่าอะไรสงสัย อ๋อสงสัยลูกพี่นึกหน้า พระลงยาไม่ออกแน่ อาจจะเผลออาจจะคลิปหน้าอาจจะต้องแกะทั้งหมดนะ ดูแล้วเพราะว่า ลูกพี่น่าจะนึกไม่ออกนะครับจริงๆหนูก็อยากจะขายแบบซีนเดิมไปนะ เพื่อให้พี่เอาไปลุ้นเองเนาะ บางคนชอบลุ้นจริงนะอย่างผมเนี่ยชอบลุ้นมาก แต่พหูรมานคือลุ้นไม่ได้ไงลูกพี่ พหูรมานของเก๊ระบาดจัดอะระบาดตั้งแต่หน้ากล่องอะนึกออกไหม ระบาดตั้งแต่แบบเป็นซีนเดิมอะไรเงี้ย เพราะว่า อึ๊บ เพราะว่ากล่องมันทำเหมือนเลย นะ พหูรมาน เพราะนั้นก็เลย อึ๊บ นี่ บางคนอยากไปลุ้นลุงลุงเองนะทองแดงลุงลุงก็ตอนนี้ก็แพงกันอยู่นะ นี่ เหรียญที่ระลึกนะครับเป็น หลวงปู่ยืนนะครับโอ้หลวงปู่ยิ้มด้วยแล้วก็ มีประคำมีไม้เท้า สวยงาม นะครับ นี่เอา สี่เจ็ดแปดสี่นะครับนี่ นี่ มี ดังๆทองแดงหน่อยนะครับนี่ ชึบ รุ่นรวยสามเทพนะนี่ อันนี้เขาเขียนไว้ ธรรมอุทยานนะครับรู้สึกปีนี้ที่ออกวัดธรรมอุทยานน่าจะเป็นรุ่น รุ่นเดียวนะที่ออกนะตอนเนี้ยที่เป็นธรรมอุทยานนะส่วนใหญ่จะออกวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ เออมันเห็นมีคนบอกอยู่ว่า อันนี้เป็นพิธีออกธรรมอุทยานแล้วก็น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายที่ออกวัดธรรมอุทยาน ด้วยนะที่มีหน้าหลวงปู่ ที่ตอก เอ่อธรรมอุคำว่าธรรมอุทยานไว้ในเหรียญนะครับ อืมน่าจะเป็นรุ่นสุดท้าย โอเคทองแดงนะแกะแล้วพันกว่าบาทแล้วก็มีซีนเดิมให้ไปลุ้นเองนะครับแล้วก็มีเนื้อนวะลงยาแดง มีเนื้อเงินลงยาแดงและนวะพายทองนะครับ อ่ะ ให้ได้ลุ้นกันราคาก็บวกจองนิดหน่อยนะลูกพี่ก็ลองดูส่วนทองแดงเนี่ยบวกจองแพงนะลูกพี่ ไอเนื้อเนื้อหลักๆนะไม่ค่อยบวกเยอะเท่าทองแดงทองแดงเนี่ยบวกเยอะแพงทุกรุ่นลูกพี่ <laughs> โอเคไปละเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมใครอยากได้อะไรยังไงก็ทักมาได้เลยขอบคุณนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ